เธอก็ไอ้นี่อ่ะ
นี่เธอมาแล้ว
เธอขุดแล้วก็ไปเจอแต่กินน่ะ
เจออะไรนะ
ควิน
เจออะไรนะ ฟิน
เธอมีเลขยี่สิบเหรอ
อืม เลือดยี่สิบเท่ากันแหละ เธอก็ยี่สิบยาเธอ เอ้ย เธอเห็นหลอดเลือดแล้วงี้ก็ขี้โกงไม่ได้แล้วดิ เธอรู้ไหมเธอตีเขาที damage เท่าไหร่อ่ะ มันลด
นี่เธอตอนมันหลบตรงเนี้ยมันไม่เห็น
ไม่แล้วทำไมท่าแอนิเมชันเธอมัน bug เนี่ยเธอเดินดิ เฮ้ย เธอเดิน เธอเดินเป็นผีเลยอ่ะ
เธอก็เดินบักนะตอนเนี้ย
หรอ งั้นแปลว่า
เธอเห็นตัวเองยัง
เดี๋ยวดูก่อน เออ bug จริงว่ะ
เธอชอบเธอไปฟังเพลงนี้แล้วก็ร้องให้ได้ให้หน่อยน่ารักมาก
ไม่เอา นี่ไงหายแล้ว อันนี้คือท่าเดินปกตินะ
เพลงนะ
นี่ หายแล้วหายแล้ว อันนี้คือท่าเดินปกติ
สภาพ
นะเรา
ว่าคนอื่นเดินเป็นซอมบี้
เราเห็น เขาขอไปตัดไม้ก่อน ระหว่างที่เธอ เฮ้ยเหลือจะย้ายบ้านเลยวะเธอ หรือว่าจะรอกลางคืนก่อนแล้วนอนรอบนึง เธอว่าไง
อืมอืม
อืม ครับ ขอบคุณครับเอ้แต่เรามีเตียงแล้วนะ
เก็บ
จริงๆอ่ะ ถ้าเราจะเขาเรียกว่าอะไร ถ้าสมมติถ้าเราเดินทางใช่ไหม แล้วมันตอนกลางคืนอ่ะ เราก็สามารถนอนให้แบบมันข้ามวันได้ เขาไปตัดไม้รอ เพราะไม้ต้องใช้เยอะมาก ในการดำรงชีวิตเรานะ เฮ้ย มืดไอสว่างพอดีเลย
ทำไม
มันไม่มี อุ้ย creeper ซอมบี้บ้าอะไรเธอข้างหลัง ไม่นะ บ้านเราจะระเบิด อ้ากูล่วงน้ำ อย่ามา เธอเลย <laughs> โดดลงไปทำไม รู้ว่าอยากมาช่วยแบบซูเปอร์แมนอะโดดลงไปเพื่อ
เธอถ้าถ้าหมาเขาอะโดนระเบิดตายปะ
ตายดิ เธอหมาเธอเป็นหมา มันไม่ได้เป็นซูเปอร์แมนป่ะ
อยากมีไอ้อันนั้นนะที่มันเก็บของใส่กล่องได้อะ
อันไหนวะ
อันนั้นน่ะที่มันเป็นกล่องแบบแล้วก็หมุนแตกๆอะตอนเปิดอะ
อ๋ออ๋อ มันเก็บเก็บ
ใช่ไหมมันเอาใส่ตัวได้นี่
ใช่ใช่ใช่ เก็บใส่กล่องแล้วก็เอาใส่ตัวได้เลย กองไฟเงี้ยเอาไปด้วย อยู่ในถ้ำแบบไม่มีทอสอ่ะ มันจะทำให้เกิดเสียงหลอน ถึงมีทอสก็ก็มีเสียงหลอนได้นะจริงๆอ่ะ
เขาไม่เปิดเสียง
ทำไมไม่เปิด
เขาไม่ได้ยิน
นั่นแหละ โดนซอมบี้ไล่เลยไม่รู้เรื่องไง
เธอแล้วกล่องอะกล่องเอาไปด้วยได้ปะ
creeper เจ้าเดิมเลย นะ ลูกพี่มาอีกแล้วเหรอ โหเสียงมาแบบซี่ซ่า
เธอเขาอยากได้ธนู
มันจะ drop ไหมอะเธอหมาเธอกำลังไปล่า เพราะหมาเธอมันมันชอบกินกระดูก อุ้ย
เฮ้ย
จะจะรอดไหมอะสองเหล่า เออ ตีมัน <laughs> ตี ให้อาหารเนี่ยเลือดมันจะเพิ่มไปย้ายที่นี่หว่า เราไปที่อื่น เธอมันติดทะเลอะดิตรงเนี้ย
เออเดินไป
ไปไหนกันดีว่าตรงไหนเหมาะกับสร้างบ้าน
อยากหาซากุระอะ
มันจะเจอไหมล่ะ
ขี่เรือไหม
ถ้าเรือได้อยู่
แล้วหมาล่ะ
พุ่งมา ขึ้นมาเถอะ
หมา
ขึ้น ขึ้นยังเนี่ย
หมา
เดี๋ยวมันว่ายน้ำตาม ขึ้น ขึ้นมาก่อนจริง
จริงไหม
เขาจะโกหกเพื่ออะไร
จริงป่ะ
จริง ไป ไปละ นี่ โอ้โห ขับเรือ เราจะเจอซากุระได้ที่ไหนครับ โอ้โห แล้วโล่ โล่กั้นหน้า อย่างเท่เลย มองจากด้านหลัง
ไหนหมาเขาอะหมา
อ่ะอ่ะอ่ะ
อะ
เดี๋ยวรอขึ้นบกก่อน เดี๋ยวมันจะวาร์ปมาหาเธอ
จริงไหม
จริง
เธอ
หืม
เราลืมสิ่งสำคัญเธอเอามาปะ
อะไรอ่ะ
เตียง
เออ ทำไมถึงไม่ขุดมา ไม่แล้วหมาเธอ เธอกดให้มันนั่งอยู่เหรอ หรือไง
เขาไม่ได้กด
ทำไมไม่เห็นวาร์ปมา เธอวิ่งมานี่ก่อน เดี๋ยวมันก็มา
ถ้ามันไม่มานะเจเจ
มาปะวะ มาดิ มันต้องมา
เขาให้ มันอัปเดตแล้วหรือเปล่าเขาไม่มาแล้วหรือเปล่า ไหนหมาเขา
มันไม่มาจริงเหรอ งั้นกลับไปดูปะล่ะปะ
เธอจำได้เหรอ
ได้
กลับไปทางนั้นอะ
นี่เหรอเธอมันจะมืดแล้วนะ
เธออยู่ไหนอะ
เธอมันจะมืดแล้ว มันมืดแล้วเนี่ย
แล้วยังไงต่อเราต้องทำอะไร
เธอต้องต่อบล็อกขึ้นที่สูงเหมือนเดิม เธอเขาคาบโล่ให้เธอไปยัง
ไม่เอา
เอาไปใส่ไว้อันตราย ดูโล่คู่เลยนะเว้ย
โอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ย เธอมาวิ่งฝ่างตัดหน้า เธอลงน้ำไป ตาย เธอทำอะไร เธอรอดไหม เธออยู่หรือเปล่า
รอด
เราไปทางไหนกันวะ มันอยู่ใกล้ๆกัน เขารู้ เขามั่นใจ เจอทุกอย่าง creeper ก็มี ตัวอะไรวิ่งตามหลังวะ creeper ก็มี
เธอนอนให้มันเช้าไหมล่ะเธออะ
ไม่ เธอไม่นอนมันก็ไม่เช้านะ
มันขึ้นกระโดดขึ้นมาได้ไงอะเป็นใครเนี่ย
มันวาร์ปขึ้นมา
ขี้โกงทำมาทำเป็นสะบัดน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเธอ เดินมาเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี มีแมวด้วย
เออมั่วแล้วเนี่ย
เขาดึงเธอมาได้เป้าอ่ะ
นี่นี่เขาอยู่ เธอจะไม่มาเก็บของเหรอ
อุ้ยอุ้ยโอ้โหแรงจัด กำลังจะตาย อ้า ช่วยด้วย
เดี๋ยวถ้าเธอขี้โกงตอนนี้เธอจะรอด
เขาจะทำยังไง
ไม่รู้แหละเขาสร้างป้อมปราการและตอนเนี้ยเขาเผากินนะ
อุ้ย โอ้โห ทีเดียวเธอ เรียบร้อย อุ้ย โอ้ย อยู่ดีก็วาร์ปมาอยู่นี่ครับ งงมากเลย แอดมินน่าจะช่วย เธอเขาเอานี่มาด้วย
เขามีถ้า เธอก็น่าจะอยู่ตรงนู้นละฮะ ขี้โกง
เขาเอานี่มาด้วย นอน นอน นอนจับมือกันด้วยเธอดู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 นอนจับมือ
ไม่เห็น โอ้ my god เสียงตายมากแล้วทำไงทีนี้
เตรียมไปคนละอันเลยโอ้ของกระจายชิบหาย
เธอโดดไปเก็บก่อนไป ก็เลยก็มันอยู่ในน้ำ
อุ้ยโดนอะไรอ่ะซอมบี้อ่ะอุ้ย skeleton อ่ะมีทุกอย่างจริงว่ะเธอหนีจากนี่แล้ว
นี่แต่นี่เร็วอะไร
เธอโดดลงมาโดดลงน้ำอ่ะแล้วก็ ยังไม่ได้โดดเหรอ
โดดเลยเหรอ ยังไม่ได้โดดก็เธอเก็บของก่อนไง
creeper creeper ข้างล่างเยอะมาก
ก็เลยยังไม่ได้โดด
creeper ข้างล่างเยอะจัด
ให้เขาโดดเลยเหรอ
โดดลงน้ำแล้วก็วิ่งมาหาเขา
เตรียมตัวระวัง ไป
แล้วเธอว่ายมาหาเขา
ว้าว
อุ้ยเธอหมาโดดลงตาม ไปไปหาที่ตั้งบ้านกันดีกว่าเราเจอหมู
แล้วเธอไปเจอหมู่บ้านที่ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน กินเนื้อดิบเยอะก็ไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยว
เนี่ยทำไมไม่เอา
ตรงนี้มันคุ้นๆนะ แล้วตรงนี้ก็มีปลาเฮ้ยเดี๋ยวบอกนะว่า นี่แล้วเขาแล้วเขาเดินมาตรงนี้ เขาเดินมาตรงนี้ชึบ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 นี่แล้วเขาก็วางโต๊ะคราฟตรงนี้ ไหนวะ
เอา ว้ายหมู่บ้านลับแล
อุ้ยอุ้ยอ้า
อ้าว
อุ้ยร่วง โอ้ยลึกมาก
เธอหัวชน
โอ้โหเฮียอย่างลึกเลย ทางไหนวะเนี่ยกูเดินไปจากทางไหนงงหมดละ
นี่นี่ทางโน้นตรงไปทางที่ไม่ใช่บ้านเรา
หมู่บ้านหมู่บ้านมันอยู่ริมน้ำนี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว นี่ไง นี่แหละหมู่บ้านที่เขาเจอ
แมว หมู่บ้านไฟไหม้ค่ะ ไฟไหม้
ตรงนี้มีกล่อง
เธอทำไมแมวเดินหนีอ่ะ
แมวไม่อยากคุยด้วย
เธอไอตัวไอตัวไอตัวปกป้องหมู่บ้านคือตัวอะไรนะ
โกเลมโกเลม
โกเลมไฟไหม้เธอทำไมเขาถือปลาแล้วแมวไม่คุยกับเขาอ่ะ
มันมีเจ้าของแล้วหรือเปล่าแบบ เอ็น พีซี
ใช่เหรอ
อ่ะ แล้วไฟไหม้จริงว่ะอ๋อมันมีลาวาก็ว่าทำไมไฟไหม้
เย้ เธอเราขุดเตียงขโมยไปเลยดีป่ะ
มีเตียงอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เตียงสีน้ำเงินเธอเปล่าอันนี้คืออะไรเธอ
อันไหน
เธออยู่ไหน เขาอยู่ไหนเธออยู่ไหนมานี่มานี่มานี่
อุ้ยบ้านหลังใหญ่มาก
เนี่ยอันนี้คืออะไร
ที่ถอดเลเวลแบบอุปกรณ์ไหนที่มันมีแบบเรือนแสงแวววาวเอามาถอด
อุ้ยเธออันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
อันไหนกันโต๊ะคราฟ แบบ แบบโต๊ะคราฟแต่อัพเลเวล งงเหมือนกัน
บ้านดูจึ้งอยู่นะ
เขาสร้างสวยอะนะแต่บ้านหลังนู้นก็จึ้งเหมือนกันเนี่ยเนี่ยจึ้งเลย
เออ
แล้วคือหมู่บ้านหมู่บ้านนี้ใหญ่จัด
ใหญ่นะ เออใหญ่มากโอ้ my god นี่ไงเธอบ้านหลังนี้มีเตียงสองอัน เร็วเร็วเร็ว
ยังไม่มืดขนาดนั้นดูพระอาทิตย์ตกดินก่อน
นี่บ้านหลังนี้นะบ้านหลังนี้ปักหมุดไว้มีเตียงสองอันอยู่สองข้าง
อันนี้คือพระอาทิตย์ตกดินยามค่ำคืนครับอุ้ยพระอาทิตย์ซูมพระอาทิตย์ซูมออก
แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงเดี๋ยวเขาแคปเองดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมไอ้เนี่ยเขาไม่ขึ้นวะ
ไม่แต่มันมืดแล้วนะ skeleton spawn มายิงเม็ดเดียวร่วงคู่เลยนะ
เธอมา
ซอมบี้มา
เธอเตรียมตัว
เตรียมตัวอะไรพร้อมแล้ว
เตรียมตัว
เดี๋ยวที่รีบถ่ายเร็วซอมบี้จะมา
แป๊บนึง เรียก
กด <laughs> ยังกดท่าก่อนอีกโอ้ บ้านหลังไหนวะเนี่ย ยังไงเตียงสองอัน
หลังใหญ่ๆ ที่มันมีเตียงสีม่วงสองอัน
นอนละ คุณนอนในชีวิตจริงด้วยเลย ไปเอาได้แล้ว แมวแมวแมว ต้องมาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ซอมบี้
ข้าจะช่วยเหรอ
อุ้ย อ้า อุ้ย อุ้ยตายจริงกันเนี่ยเลือดหมดลืมลืมมอง มีธนูได้ไงอ่ะ
เธอเขาอยู่ใกล้ๆเขาอยู่ใกล้ๆ โอ้ ขอโทษครับพี่
หมู่บ้านระเบิดหมดเลย
ที่นี่เขาแบบรัดกุมดีนะมี เป็นแบบเป็นแบบบ้านแล้วก็มีประตูสองชั้นอะเธอดีดิโกเลมอะ
ตีได้นะ
ตีดิ
มันมีวิธีอยู่
อย่าขี้โกง แล้วมันจะมีโกเลมเกิดใหม่ไหม
มีอุ้ยเอ้า ทีเดียวตายไอ้เหี้ย ล่วงได้ไงวะ
เธอแล้วมันเจอเธอแล้วมันจะตีเธออีกปะหรือไม่ละลืม
ไม่ตีละมันฆ่าไปแล้ว
แล้วของเธอแบบกระจายอะยันสวนตรงเนี้ยเธอลงไปดิ
แม่งเอ้ย อยากลองของไงไม่ยอมบอกเลยกูจะแก้แค้น
แหมมันเหลือเลือดห้าสิบแหละ
อุ้ย อุ้ย ทำไมอ่ะ
ขยันนะ
มันตีได้ไงวะ
เขากำลังรับชมเหตุการณ์ถ่ายทอดสด
หืม
อ่ะ
นี่แหละนี่แหละ นี่แหละ
เออมันจะมืดแล้วอะ
นี่แหละนี่แหละกูบอกเลยรอบนี้แหละ แกจะสู้ข้ายากไอ้น้อง ขอโทษด้วยแต่พี่ต้องการเหล็ก ตีทีละหนึ่ง damage ลดทีละหนึ่ง เรียบร้อยโทษทีน้องเข้าบ้านก่อนเถอะ
เธออยากได้แมวตัวเนี้ย
มีปลาปะล่ะเดี๋ยวเขาไปหาปลาให้เอาไหม
มีแล้วเขาจะเอาแมวตัวนั้นเธอทำไงอ่ะ
วิ่งให้ทันแค่นั้นแหละเธอวิ่งตาม วิ่งตามแมวนานแล้วเนี่ย
อืม
กระโดดดิ
ไม่เขาให้มันแบบชะล่าใจอ่ะเขาตีมันเลยไหมมันอย่างงี้ละ ก็ดูมันดิ
นี่ครับแล้วแมวตัวนี้ก็วิ่งหนีฮะตัวนี้ไม่ยอมให้
มันก็ดูมันดี
<coughs> แมวบอกอย่ามายุ่งกับกูครับอ่าแล้วเจอหมาครับมีหลายเหตุการณ์มากครับในคลิปนี้ หมาไล่กัดแกะฮะ ตอนนี้คนไล่จับแมวฮะ ครับแล้วคงยังวิ่งตามไม่ทันนะตอนนี้ เข้าไปในบ้านไปแอบแมวครับโอ้โหแอบแมว <laughs> อันนี้
แอบเธอนั่นแหละ
เนี่ยไอแมวตัวนี้เห็นปะ
แมวเทา
มันเห็นเธอถือปลาเนี่ยมันจะเดินเข้ามา
ก็ใช่ไงก็อีตัวนี้แหละที่เขาไล่มันมาตลอดอะ
เธอลองกดย่อทิ้งค้างไว้ดิมันจะเดินมาแบบไอ้นี่ไหม หรือเขาต้องไปที่อื่น
แมวเธออะดูจ้องเขาดิ
เนี่ยมันพยายามเดินมา เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
แมวเธอเกะกะอะ
เธอ เออ
อุ้ย แล้วให้ทีเดียวด้วยนะประเด็นอะ
นั่นแหละสักทีมีทั้งหมาทั้งแมวแล้ว
กูวิ่งไล่มึงมาตั้งนาน อีนี่
มันอยากกินด้วยแต่มันวิ่งหนีมันเป็นแมวอ่ะเข้าใจปะ เอ้ยทำ
มันจึ้งอยู่นะเอาจริง
ทำอะไรต่อดีอ่ะเรายังไม่สร้างบ้านเลย
ๆมัวแต่ไล่แมว
อืม จบคลิปยัง
อ่ะจบเถอะ
<laughs> มันไม่มีอะไรทำเดี๋ยว อี พี หน้าสร้างบ้านแล้วกันนะทุกคน ปิดชื่อนี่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 